ค่ำคืนนั้นฝนตกหนัก ลมแรงจนใบไม้ปลิวว่อน ฟ้าแลบแสงวาบสลับกับเสียงฟ้าร้องกึกก้อง เหมือนจะฉีกท้องฟ้าออกเป็นเสียงเสี่ยง หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนาเงียบสงัด มีเพียงเสียงฝนสาดกระทบหลังคาสังกะสีที่ดังไม่ขาดสาย ต้น ชายหนุ่มวัย 20 ต้นๆ กำลังนั่งอยู่ในบ้านไม้ยกพื้นสูง บ้านหลังนี้เขาเพิ่งกลับมาอยู่ได้ไม่นาน หลังจากไปทำงานรับจ้างในกรุงเทพอยู่หลายปี บ้านไม้เก่าหลังนี้เป็นของพ่อแม่ที่เสียไปแล้ว เหลือไว้เพียงต้นกับความทรงจำเก่าๆ ที่ยังคงหลอนอยู่ในใจหลายเรื่อง โดยเฉพาะคืนฝนตกเช่นนี้ มักทำให้ต้นนึกถึงเรื่องราวแปลกๆ ที่เคยเกิดขึ้นในวัยเด็ก ตอนนั้นเขายังจำได้ว่ามีคนในหมู่บ้านหลายคนเจอเหตุการณ์ประหลาดในคืนฝนตก ไม่ว่าจะเสียงเรียกจากนอกบ้านทั้งที่ไม่มีใคร หรือเงาคนเดินผ่านนาหน้าบ้าน ทั้งที่ตอนนั้นฝนตกหนักจนไม่น่ามีใครออกมาเดิน คืนนั้นไฟในบ้านก็กระพริบวูบวาบเพราะแรงลม ต้นเลยจุดตะเกียงเจ้าพายุไว้ข้างตัว ขณะกำลังนั่งฟังเสียงฝน ความรู้สึกวังเวงก็เริ่มแผ่วผ่านหัวใจ ราวกับบ้านทั้งหลังไม่ได้มีเขาอยู่เพียงคนเดียว แล้วก็เหมือนยืนยันความคิดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากใต้ถุนบ้าน บ้านยกพื้นสูงขนาดนี้ เวลาใครเดินผ่านก็มักได้ยินเสียงดังชัด แต่เสียงครั้งนี้กลับแผ่วเหมือนคนจงใจเดินเบาที่สุด ต้นชะงักหูเงี่ยฟัง หัวใจเต้นแรงขึ้นทันที เขาคิดว่าคงเป็นหมาหรือแมวหลบฝน แต่เสียงกลับเป็นจังหวะของคนเดิน ใครอยู่ข้างล่างน่ะ ต้นตะโกนถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงสายลมเย็นที่พัดเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้ตะเกียงเจ้าพายุสั่นไหวจนแสงริบหรี่ ทันใดนั้นก็มีเสียงเหมือนคนเรียกชื่อเขาจากข้างล่างบ้าน ต้น ต้นเอ้ย เสียงนั้นแผ่วพร่าเหมือนดังมาพร้อมสายฝน เสียงที่ต้นจำได้ขึ้นใจ เสียงของแม่ที่เสียไปแล้วหลายปี ต้นตัวแข็งทื่อ ความหนาวเย็นแล่นขึ้นจากสันหลัง ไม่จริง แม่ตายไปแล้ว เขาพึมพำกับตัวเอง หันไปมองรอบบ้านเหมือนหาที่พึ่ง แต่บ้านทั้งหลังก็เงียบกริบ เสียงเรียกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ต้น ลงมาหาแม่สิ แม่หนาว หัวใจของต้นเต้นไม่เป็นซัม ความทรงจำวัยเด็กผุดขึ้นมา ตอนที่แม่ยังอยู่ แม่เคยเล่าว่า คนในหมู่บ้านนี้หากเสียชีวิตในหน้าฝน มักจะไม่ไปไหน บางดวงวิญญาณยังวนเวียนอยู่รอบๆบ้านเก่า โดยเฉพาะคืนฝนตกที่สายฝนจะเป็นเหมือนสะพานให้ผีข้ามมาได้ ต้นพยายามรวบรวมสติ บอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่เสียงลมผสมกับสายฝนที่ทำให้หูแว่ว แต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เงาคนยืนอยู่ใต้ถุนบ้านเงียบๆ แสงฟ้าแลบวาบส่องให้เห็นเพียงครู่เดียว แต่ต้นจำได้ชัดเจน ร่างนั้นใส่ผ้าซิ่นเก่าๆ คล้ายแม่ของเขาสมัยยังอยู่ เขาหอบหายใจแรง ไม่กล้าแม้แต่จะก้าวขาไปไหน เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นทีละก้าว เหมือนกำลังเดินขึ้นบันไดบ้าน ประกอบกับเสียงแม่ที่เรียกซ้ำๆ ต้น เปิดประตูให้แม่ที มือของต้นสั่นระริก เขาไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ระหว่างเชื่อว่านั่นคือแม่จริง หรือเป็นสิ่งที่ไม่ควรเปิดรับเด็ดขาด ความลังเลนั้นกัดกินหัวใจทุกวินาที จนเมื่อเสียงเคาะประตูไม้ดัง ตึก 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 ต้นสะดุ้งเฮือก ลมหนาววูบผ่านจนผิวหนังขนลุกทั่วตัว เขาจับตะเกียงเจ้าพายุแน่นเหมือนยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย แล้วเสียงแม่ก็พูดขึ้นเบาๆจากหลังประตู แม่หนาวจริงๆต้น เปิดให้แม่นะ ต้นกัดฟัน หลับตาแน่น พึมคำกับตัวเอง ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่แม่ แต่เสียงฝีเท้าก็ยังไม่หยุด และประตูไม้ก็สั่นไหวเหมือนมีใครพยายามผลักเข้ามา เสียงฝนยังคงซัดใส่หลังคาไม่หยุด เสียงประตูไม้ที่สั่นสะท้านเหมือนถูกเคาะจากภายนอก ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ จนต้นรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองจะหลุดออกมา เขารวบรวมสติ พยายามหายใจเข้าออกช้าๆ เพื่อไม่ให้ความกลัวครอบงำ แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งสับสน หากเป็นแม่จริงๆ ทำไมถึงต้องมาปรากฏตัวในคืนฝนตกเช่นนี้ เสียงเรียกยังคงดังแผ่ว เปิดสิต้น เปิดให้แม่ที น้ำเสียงเหมือนแม่ทุกถ้อยคำ ไม่มีผิดเพี้ยน ทั้งอบอุ่น ทั้งว่าวอน แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงด้วยความเย็นเยือกที่ทำให้ต้นขนลุกไปทั้งร่าง ทันใดนั้นเอง ลมพัดแรงจนตะเกียงเจ้าพายุแทบดับ ตนรีบเอามือป้องเพื่อรักษาแสงนั้นไว้ เพราะถ้าแสงนี้มอดลง ความมืดก็จะปกคลุมบ้านทั้งหลัง และเขาไม่อยากเผชิญสิ่งที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ในความมืดสนิทเด็ดขาด เสียงฝีเท้าก้าววนอยู่หน้าประตูพักหนึ่ง ก่อนที่เงาดำจะเลื่อนหายไป ตนโล่งใจนิดๆ คิดว่าสิ่งนั้นคงจากไปแล้ว แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงฝีเท้ากลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้อยู่หน้าประตู แต่กลับมาดังตรงหลังบ้านแทน โครม เสียงเหมือนของหนักตกลงพื้นใต้ถุนบ้าน สะท้อนขึ้นมา ต้นสะดุ้งเฮือก เขารีบยกตะเกียงส่องผ่านช่องไม้ไปที่พื้นด้านล่าง แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่หมา ไม่ใช่แมว หรือแม้แต่คนในหมู่บ้านที่อาจหลบฝนมา แต่เป็นร่างคล้ายผู้หญิง ผมยาว ยืนก้มหน้า น้ำฝนไหลหยดจากปลายผมลงพื้นช้าๆ เงาร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นทีละน้อย ต้นรีบเบือนสายตาหนี หัวใจเต้นกระหน่ำจนแทบขาดลมหายใจ ภาพในความทรงจำชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ นั่นคือแม่จริงๆ แต่ใบหน้าที่เขาเหลือบเห็นกลับไม่เหมือนแม่ที่อ่อนโยน หากแต่ซีดขาวไร้เลือดเนื้อ ดวงตาขาวโพลนจ้องตรงขึ้นมาที่เขา แม่ไม่จริง แม่ตายแล้ว ตนพูดเสียงสั่น มือที่ถือไฟสั่นระริกจนเปลวไฟสะบัด แล้วเสียงกรีดร้องแหลมก็แทรกขึ้นมากลางสายฝน ต้น มันดังเหมือนอยู่ใกล้หู ทั้งที่ร่างนั้นยังยืนอยู่ใต้ถุน ทันใดนั้นเอง เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงและถี่เหมือนจะพังเข้ามา ตึก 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 ประตูไม้สั่นสะท้านแทบหลุดออกจากบานพับ ต้นก้าวถอยหลังไปจนชิดผนังบ้าน ใจเขากำลังตัดสินใจว่าจะวิ่งหนีออกไปดีหรือไม่ แต่ความกลัวทำให้ขาแข็งเป็นหิน เขานึกถึงคำเตือนของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน ที่เคยเล่าให้ฟังตอนยังเด็กว่า หากคืนฝนตกมีใครมาเรียกชื่อเรา อย่าขานรับ อย่าเปิดประตูเด็ดขาด ไม่งั้นวิญญาณนั้นจะได้สิทธิ์เข้ามาอยู่ด้วย ตอนนั้นต้นฟังเพียงผ่านๆแต่คืนนี้ทุกคำพูดกลับดังชัดในหัว ประตูหยุดสั่นไปชั่วครู่ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ต้นยืนตัวแข็งฟังเสียงรอบตัว เสียงฝนยังตก แต่เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเงียบจนผิดปกติ แล้วเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นข้างหูเขา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างกาย ต้นสะดุ้งเฮือก รีบหันขวับไปมองด้านหลัง แต่ไม่มีใคร ความหนาวเย็นปกคลุมทั้งร่างเหมือนถูกน้ำแข็งโอบรัด เขายกตะเกียงขึ้นสูงส่องไปรอบบ้าน และนั่นทำให้หัวใจเขาหล่นวูบ ตรงมุมห้องมีร่างผู้หญิงยืนอยู่ในความมืด ผมยาวปกหน้า น้ำฝนยังหยดจากปลายผมลงพื้น ทั้งที่เขาไม่ได้เปิดประตูแม้แต่น้อย ร่างนั้นยืนนิ่งก่อนจะค่อยๆเงยหน้าช้าๆ เผยให้เห็นรอยยิ้มแปลกประหลาดที่ปาก ขณะเอ่ยเสียงพร่า แม่มาหาแล้ว มาหาลูกแล้ว ต้นร้องออกมาเสียงดัง แต่เสียงร้องกลับจมไปกับเสียงฝนที่ซัดกระหน่ำเหมือนไม่มีใครได้ยิน ร่างของผู้หญิงผมยาวในมุมห้องยังคงยืนนิ่ง ใบหน้าซีดเผือดกับรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของแม่ในความทรงจำทำให้ต้นแทบหยุดหายใจ เขากำตะเกียงแน่นเหมือนมันคือสิ่งเดียวที่คุ้มครองเขาได้ แต่ยิ่งมองก็ยิ่งแน่ใจว่า ร่างนั้นคือแม่จริงๆ แม่ แม่ต้องการอะไรจากผม ต้นถามเสียงสั่น ร่างนั้นไม่ตอบ แต่ค่อยๆชี้นิ้วไปทางหลังบ้าน เสียงฝนกระหน่ำยังไม่หยุด ฟ้าผ่าลงกลางทุ่งนาใกล้ๆ แสงวาบนั้นทำให้ต้นเห็นชัดว่าบนปลายนิ้วแม่มีคราบโคลนเลอะเต็มไปหมด ภาพบางอย่างแล่นวาบเข้ามาในหัว คืนฝนตกเมื่อ10 กว่าปีก่อน ตอนเขายังเด็ก แม่ออกไปหาฟืนแต่ไม่กลับมา ต้นจำได้เพียงว่า ตอนเช้าชาวบ้านออกไปตามหา แล้วพบศพแม่ในคูน้ำท้ายทุ่ง บอกกันว่าแม่ลื่นล้มจมน้ำตาย แต่พ่อเขากลับพูดอยู่เสมอว่า เรื่องมันไม่ธรรมดา ทว่าพ่อก็ไม่เคยพูดต่อว่าสงสัยใคร และในเวลาไม่นานหลังจากนั้น พ่อก็ตายด้วยอุบัติเหตุประหลาด รถควบคุมไม่ได้ทั้งที่ถนนว่างเปล่า ต้นยืนตัวแข็ง ความจริงที่เคยสงสัยผุดขึ้นมาในหัว แม่อาจไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ แต่มีใครบางคนทำให้ตาย และคืนนี้แม่กลับมาเพื่อบอกความจริง ร่างนั้นยังชี้นิ้วไปทางหลังบ้านไม่หยุด ต้นกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ก่อนจะตัดสินใจเดินไปทางที่ถูกชี้นำ เขายกตะเกียงส่องไปตลอดทาง ทุกก้าวที่เดิน เสียงฝีเท้าของตัวเองกลับดังประสานกับเสียงฝีเท้าลึกลับอีกคู่ที่ก้าวตามมาช้าๆ เมื่อถึงหลังบ้าน ต้นเห็นว่าพื้นไม้ตรงนั้นเปียกชื้นกว่าปกติ ทั้งที่ฝนยังไม่ทันสาดถึงมากนัก เขาก้มลงใช้ตะเกียงส่อง และก็เห็นว่าพื้นไม้บางแผ่นถูกงัดออกเล็กน้อย เหมือนมีใครเคยซ่อนอะไรไว้ หัวใจเต้นแรง ต้นลังเลจะว่าเปิดดูดีหรือไม่ แต่แล้วเสียงแม่ก็ดังข้างหู เปิดสิ ความจริงอยู่ตรงนั้น ด้วยความกลัวผสมอยากรู้ ต้นค่อยๆ งัดไม้กระดานออกทีละแผ่น กลิ่นอับชื้นผสมโคลนโชยขึ้นมาจนแทบอาเจียน เขายกตะเกียงส่องลงไป เห็นห่อผ้าขาวเก่าๆ มัดด้วยเชือกปอวางอยู่ข้างใต้ มือสั่นจนแทบจับไม่อยู่ แต่เขาก็หยิบห่อผ้านั้นขึ้นมา เมื่อคลี่ออก สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ มันคือเสื้อผ้าผู้หญิง เปื้อนโคลน และคราบเลือดที่แห้งกรัง และมีมีดปลายแหลมเล่มหนึ่งขึ้นสนิมติดอยู่ด้วย นี่มัน ต้นพึมพำ เสียงสะท้อนดังแข่งกับเสียงฝน ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องแหลมก็ดังสนั่นไปทั่วทั้งบ้าน ออกร่างผู้หญิงในมุมห้องหายไป แต่กลับปรากฏตรงหน้าต้นแทน ดวงตาขาวโพลนเต็มไปด้วยความเครียดแค้น เขาฆ่าแม่ เขาฆ่าแม่ เสียงนั้นก้องสะท้อนอยู่ในหัวต้นไม่หยุด ร่างแม่โถมเข้าหาเขาอย่างแรง ต้นเผลอทำห่อผ้าหล่นลงพื้น มีดปลายแหลมกระเด็นหลุดออกมา เขาก้าวถอยหลังจนแทบสะดุด หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา เขารวบรวมความกล้าตะโกนกลับไป ใครฆ่าแม่ บอกผมที เสียงฟ้าผ่าดังกึกก้อง ร่างนั้นชะงัก ดวงตาขาวโพลนเหลือบมามองเขาตรงๆ ก่อนพูดออกมาด้วยเสียงสั่นสะท้าน คนที่เจ้าคิดไม่ถึง อยู่ใกล้ตัวเจ้ามาตลอด ทันใดนั้น ร่างนั้นก็หายว่าบไปพร้อมสายลม ทิ้งไว้เพียงความเงียบและความหนาวเย็นที่อบอวลทั่วบ้าน ต้นยืนนิ่ง ใจเต็มไปด้วยความสับสน ความจริงที่กำลังจะเปิดเผย กลับยิ่งทำให้เขาหวาดกลัว ถ้าคนร้ายเป็นคนใกล้ตัวจริงๆ แล้วจะเป็นใคร เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด และต้นก็รู้ว่าคืนนี้ยังไม่จบ เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด ราวกับฟ้าต้องการจะลบทุกความลับให้จมหายไปกับน้ำ แต่สำหรับต้นแล้ว ความจริงกลับผุดขึ้นมาทีละน้อย เหมือนถูกบังคับให้เผชิญหน้า เขายืนตัวสั่นอยู่ท่ามกลางบ้านไม้เก่าๆ ที่ทั้งมืด ทั้งชื้นและอึดอัด ใจเขายังเต้นไม่เป็นซ้ำกับภาพร่างแม่ที่ปรากฏเมื่อครู่ และคำพูดที่ดังชัดในหัว คนที่เจ้าคิดไม่ถึง อยู่ใกล้ตัวเจ้ามาตลอด ใครกัน ใครคือคนที่ฆ่าแม่ ต้นพยายามทบทวน เขาแทบไม่เหลือใครในชีวิต นอกจากญาติห่างๆที่ไม่สนิท ชาวบ้านในละแวกนี้ก็แทบไม่พูดถึงเรื่องแม่อีกเลย ราวกับอยากให้หายไปกับกาลเวลา แต่พอคิดดีๆ เขาจำได้ว่ามีอยู่คนหนึ่ง ที่ตอนเด็กๆมักจะมาที่บ้านบ่อย เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือ ลุงชิด เพื่อนสนิทของพ่อ ลุงชิดเป็นคนที่ต้นเคารพและไว้ใจมาตลอด ตอนพ่อเสีย ลุงก็เป็นคนจัดงานศพ ช่วยเหลือทุกอย่าง แต่ต้นก็เคยได้ยินเสียงซุบซิบของคนแก่บางคนว่า คืนนั้นก่อนแม่หายไป มีคนเห็นแม่กับลุง ยืนเถียงกันตรงทุ่งหลังหมู่บ้าน แม้ไม่มีใครกล้ายืนยัน แต่ความทรงจำเหล่านั้นก็หวนกลับมาชัดเจน เป็นไปไม่ได้ ลุงชิดใจดีกับเรามาตลอด ต้นพึมพำกับตัวเอง แต่หัวใจกลับไม่ยอมเชื่อสิ่งที่ปากพูด ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นนอกบ้าน ก้าวหนักๆฝ่าละอองฝนมาใกล้เรื่อยๆ ต้นรีบดับตะเกียงทันที เพราะกลัวสิ่งลึกลับจะเข้ามาอีก แต่คราวนี้เป็นเสียงของคนจริงๆ ไม่ใช่เงาหลอน ต้น อยู่บ้านบ่ลูก เสียงนั้นดังมาพร้อมกับการเคาะประตูช้าๆ ต้นขนลุกเกลียวทันที เสียงนี้เขาจำได้ มันคือเสียงของลุงชิด ใจหนึ่งอยากเปิดประตู เพราะลุงชิดคือญาติผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ แต่ภาพร่างแม่ที่เพิ่งชี้นิ้วไปทางหลังบ้านยังติดตา ต้นลังเลอย่างหนัก ความกลัวแทรกซึมเข้าทุกอณู เสียงเคาะดังขึ้นอีก เปิดเถอะ ฝนตกหนัก คอยสิเอาข้าวปลาอาหารมาให้ต้นก้าวถอยหลัง หายใจถี่ ความสงสัยเริ่มกัดกินหัว ถ้าแม่บอกความจริง ลุงชิดก็คือคนร้าย และถ้าเขาเปิดประตูออกไปคืนนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ต้นพยายามเงียบ แต่ลุงชิดกลับพูดต่อ เจ้าพ่อกับแม่ก็ฝากคอยดูแลเจ้า ก่อนสิไปคอยกระทำหน้าที่อย่างดีบอบอเสียงทุ้มช้าๆ แต่คล้ายแฝงความกดดัน ต้นรู้สึกใจสั่นยิ่งกว่าเดิม เพราะคำพูดนี้เหมือนจงใจย้ำให้เขายอมเชื่อฟัง จากนั้นเสียงก็เงียบไปชั่วครั้ง ก่อนลุงชิดพูดต่อด้วยน้ำเสียงแผ่วต่ำ ต้น เจ้าไปพบของที่ซ่อนอยู่แล้วบ่ หัวใจต้นกระตุกวูบ เหมือนถูกเปิดโปงทันที เขาหันไปมองห่อผ้าที่วางอยู่บนพื้น เสื้อผ้าเปื้อนเลือดกับมีดเล่มนั้น มันคือหลักฐานที่ไม่ควรมีใครรู้ แต่ลุงชิดรู้ ลุงเป็นคน ต้นพูดไม่ออก เสียงหัวเราะเบาๆ ดังลอดประตูเข้ามา เจ้าฉลาดน้อยแท้ ถ้าแม่เจ้าบ่ไปสาระแนเรื่องของข่อย คงบ่ต้องมาตายคาคูน้ำดอก คำสารภาพตรงๆ ทำให้ร่างกายต้นแข็งทื่อ เขารู้แล้ว ทุกสิ่งที่แม่มาบอกคือความจริง ลุงฆ่าแม่ แล้วพ่อก็รู้ใช่บ่ ลุงเลย ต้นเสียงสั่น เสียงฝนซัดแรงขึ้น เหมือนจะก้องแทนเสียงหัวเราะของลุงชิด พ่อเจ้าอยากเปิดโปง ข่อยเลยต้องจัดการ แล้วต่อไป ถ้าเจ้าเปิดปากอีกคนก็ต้องเฮ็ดคือกัน เสียงฝีเท้าหนักๆเริ่มก้าววนรอบบ้าน ต้นรีบกอดห่อผ้าแน่นเหมือนเกราะกำบัง ความกลัวกับความโกรธผสมกันจนหัวใจแทบระเบิด
เขาได้ยินเสียงเหล็กขูดกับประตูไม้ เหมือนลุงชิดพยายามงัดเข้ามา แม่ ช่วยผมด้วย ต้นพึมพำทั้งน้ำตา ทันใดนั้น ลมแรงวูบเข้ามาทางหน้าต่าง เปลวฟ้าแลบสว่างวาบ และร่างผู้หญิงผมยาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ใช่เงาเลือนราง แต่ชัดเจนเหมือนมีชีวิตจริง ใบหน้าซีดเผือดนั้นเต็มไปด้วยความแค้น ลูก อย่ากลัว จงเอาสิ่งที่แม่ทิ้งไว้ ลงโทษมัน เสียมนั้นดังเข้าหัวต้นโดยตรง มีดปลายแหลมบนพื้นเหมือนส่องประกายแวววาวขึ้นมาทันที ต้นหยิบมันขึ้นมากอดแน่น เสียงหัวใจดังแข็งกับเสียงฝาร้อง ประตูบ้านถูกงัดดังครอบ ไม้แผ่นหนึ่งแทบหลุดออกมา เสียงลุงชิดหัวเราะลั่น คืนนี้ข่อยสิลบเจ้าทิ้ง คือที่เคยลบแม่เจ้า ประตูพังออกบางส่วน เงาร่างลุงชิดโผล่เข้ามา ต้นยกมีดขึ้นสั่นเทา แต่ก่อนที่เขาจะก้าวไป เสียงแม่ก็กรีดร้องก้องบ้าน ฆ่ามันนั่น สายฟ้าฟาดลงตรงทุ่งนา แสงสว่างจ้าเผยให้เห็นร่างวิญญาณ แม่ยืนประกบหลังต้น เหมือนกำลังโอบประคอง เสียงนั้นดังก้อง เพื่อแม่ เพื่อตัวเจ้าเอง ต้นกรีดร้องสุดเสียง พุ่งเข้าหาประตูพร้อมมีดในมือ รุ่งเช้าฝนหยุดแล้ว บ้านไม้เงียบสงัด ชาวบ้านที่มาเยี่ยมกลับเห็นภาพสะเทือนใจ ประตูบ้านแตกพัง มีร่างของลุงชิดนอนแน่นิ่งอยู่จมกองเลือดอยู่ ดวงตาเบิกโพลนเต็มไปด้วยความตกใจ ข้างๆร่างนั้นคือมีดเล่มเก่าเปื้อนเลือดวางอยู่
ส่วนต้นไม่มีใครพบอยู่ในบ้าน ราวกับหายตัวไปพร้อมกับวิญญาณแม่ที่เคยวนเวียน บางคนลือว่าเขาถูกแม่พาไปอยู่ด้วยในโลกหลังความตาย บางคนก็ว่าเขายังหลบซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอวันที่จะกลับมา แต่ที่แน่ๆ ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ฝนตกหนักในหมู่บ้าน จะมีเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วเบา ลอยมาตามสายลม และบางคืนก็มีเสียงชายหนุ่มตะโกนเรียกแม่สอดประสานอยู่ด้วย